สวัสดีครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official มื้อนี้
เอ้าเปิดเพจเปิดได้เลยเหรอ
เปิดนานแล้วค่ะคุณแม่
ป้าด
จากช่อง
สวัสดี
ซ้อกุ้งลำเพลิน Official
สวัสดี ซอเลยเหรอ
ซ้อค่ะ
ซ้อกุ้งลำเพลิน Official
ครับวงเล็บข้างหลังจะเป็นว่าเมียคอนวอย
โอ้ข้างหลังจะบอกว่ามีคน
อันนี้จาก เอฟ ซี พลังเงียบน้องอุ๋งอิ๋ง จะเป็นน้ำพี่เขาสั่งมาให้ เครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มเครื่องดื่มจาก
เครื่องดื่มพระพระกัน
พระครับผมมีมีแค่สองรสนี่ มาเลยครับผมแดนเซอร์เอาเลยนะ หยิบคนละขวดเลยนะคะ
อันนี้คือ
ขอบคุณพี่วิโรจน์
ขอบคุณพี่วิโรจน์นะคะ
พี่โรจน์กับเอฟ ซี พลังเงียบครับผมมานี่เลยมานี่เลย
มานี่ลูกมาเร็วมาเอาน้ำคนละขวดเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเลยมาเลย นี่หยิบได้หยิบได้นี่ครับผม
ขอบคุณนะคะ
น้ำของพี่วิโรจน์
สามคน
สามคนหยิบได้ค่ะของพี่วิโรจน์นะคะไม่ใช่ของพี่
ของหนูสองคนนะ
มีน้ำแค่สองรสกับกระทิงแดงนะคะโอ้ยไม่ใช่กับโสมโอทีค่ะโสมโอทีชีวิตโอเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะจะเป็นสปอนเซอร์
คนละขวดนี่สามคนไง
คนละขวดนะคะ
แม่แม่ไป
สามคนนะ
อ่าคุยกันด้วยนะลูก
สามสามขวดสามคนนะคะ ได้ได้งบคนละขวด พี่เขาให้งบมาน้อยช่วงนี้
ขอให้ถูกหวยนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะหยิบเลยนะคะแดนเซอร์หยิบเลยค่ะแดนเซอร์มาเลยนะคะ แดนค่ะแดนมาเลยค่ะแดนค่ะ อันนี้น้ำของพี่วิโรจน์นะคะ หยิบได้เลยค่ะ คนละหนึ่งขวดนะคะ
ใส่มีบ่มีอันนั่นแนวอื่น
มีแค่นี้นะคะได้ตามงบนะคะ ให้งบมาหกพันห้าร้อยบาทนะคะ ซื้อได้แค่ประมาณหกสิบห้าขวดนะคะ หยิบคนละหนึ่งชิ้นนะคะ อยู่คนละหนึ่งชิ้นหยิบได้เลยค่ะ เอิญมาไอ้เบิร์ดนะคะมาเลยค่ะแดนแดนค่ะแดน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 
สองเลยบ่
บ่ได้อ่ะเบิร์ดไปเบิร์ดไป เอิญมาเบิร์ดไปของพี่วิโรจน์ค่ะ มีเครื่องดื่มชูกำลังกับน้ำสองรสนี่แหละ
ได้นำบ่จ้า
ฮะแดนค่ะแดนค่ะแดนแดนแดนค่ะแดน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 ค่ะแดนค่ะ
แดนคือกันเด้อจ้าจักขวดแหน่เด้อจ้า
แดนค่ะแดนค่ะแดนแดนแดนหยิบเลยนะคะ ไม่มีถ่ายหน้าค่ะถ่ายแต่น้ำอย่างเดียว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใครคะนี่
ตัวนี้เป็นน้ำตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวน้ำใหม่ล่าสุดของโสมโอทีชีวิตโอเลย
อันนี้ขอจากใครคะ
จากพี่วิโรจน์ค่ะ เอฟ ซีพลังเงียบของน้องอุ้งอิง
ขอบ ขอบคุณพี่วิโรจน์ด้วยนะคะ
ของพี่วิโรจน์ค่ะ ขอบคุณนะคะเอฟ
มีน้ำอะไรอ่ะ
ซีพลังเงียบ พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันพี่ก็เอามาเพราะมันถูก
มะพร้าวบอกหรือจังไหน
มันเป็นสองขวดยี่สิบบาทเพราะเพื่อนงบเขาให้งบมาแค่หกร้อยห้าสิบบาท
อันนี้อย่างวะ
หกสิบห้าคนนะครับแดนเซอร์ คนละหนึ่งชิ้นนะคะ คนละหนึ่งชิ้น
น้องโน้ตกับน้องไบเออร์นะคะ
ค่ะถ่ายโดนเนยไม่ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่วิโรจน์ค่ะ
ไม่ได้กินดอก
ขอบคุณนะคะ คนละหนึ่งชิ้นนะคะ ค่ะค่ะ บอกมูมาเอามันเบิร์ดมาเอาเบิร์ดเลย
มีหนังอันเนี้ยนะอันนี้อย่างนี้
ฮะเป็นน้ำบูครับบูฮาวายกับสับปะรดลงทุนแช่ให้น้องเย็นๆหมดยางหมดยางเอิญมาเอิญมาไปเอิญมาให้มันเบิร์ด
ลงกลุ่มไป
ลงกลุ่มแล้วแต่ว่าบางคนกับบ่มีเบิงมีไหมมีไหม กระเทยมาเอาให้หมดนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับสำหรับพี่วิโรจน์ เอฟ ซี พลังเงียบของน้องอุงอิง ขอบคุณพี่เพนใจดีให้ มีเหลือมีเหลือมีเหลือ เอา ครับโอเคคลิปนี้ฝากไว้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามของน้องช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม